Who let the dogs out? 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 But the party was
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเฮมนะครับ แล้วก็
ผมหนุ่ยครับ
ซึ่งวันนี้นะฮะเราจะมารับบริจาคกันที่จอมเทียนนะครับ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่ 2 แล้ว ก็คือครั้งแรกเนี่ยเราไปเมื่อวันเสาร์ที่แล้วนะครับ แล้วก็ ไปเดินรับบริจาคที่แถวๆเลียบชายหาดพัทยานะครับ หลายๆคนอาจจะงงนะครับว่า เฮ้ยกลุ่มพวกเราเนี่ยทำอะไรนะฮะ คือพวกเราเนี่ยก็คือกลุ่ม DCT นะครับ ย่อมาจาก
Dream Come True ครับผม
คือย่อมาจากอะไรฮะพี่หนุ่ย
ฝันที่เป็นจริงนะครับ
ฝันที่เป็นจริงนะฮะซึ่งครั้งนี้เนี่ยเรามีโครงการนะครับ
ใช่แล้ว
ก็คือจะไปช่วยเหลือน้องๆนะครับ ที่โรงเรียนวัดหนองน้ำเขียว ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเราจะนำเงินทั้งหมดนะครับ ไปสมทบทุน แล้วก็ทำซ่อมแซมโรงอาหารใหม่นะครับ ถ้าใครที่สนใจนะครับ อยากที่จะมาร่วมบริจาคกับเรานะครับ ก็ติดต่อเฮมแล้วก็หน่วยได้ด้วยนะครับ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เราไปเดินชมบรรยากาศในการรับบริจาคกันก่อนดีกว่าครับมาเลยครับ
มันถ่ายเองเหรอวะ
เลยเลย
พูดสิไอ้สัตว์
เอาละครับตอนนี้เราก็จะ ไปทำการบริจาคที่เลียบชายหาดพัทยาทำไมต้องเปลี่ยนที่ เพราะว่าหาดจอมเทียนคนน้อยมากเลยนะครับ แล้วก็ชาวต่างชาติเยอะมาก กลัวว่าจะคุยกันไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะครับ ก็เลยต้องกลับไปรับบริจาคที่เลียบชายหาดพัทยา ตอนนี้เราก็จะเริ่มกันที่แถวๆหน้าไม้ช้อปปิ้งมอลล์นะครับ แล้วก็ วิ่งซ้ายนะครับ แล้วก็รับบริจาคเรื่อยไปจนถึง Walking Street นะฮะส่วนบรรยากาศในการรับบริจาคจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปติดตามกันเลยดีกว่านะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เลียบชายหาดพัทยานะครับ
ใช่ครับ
ก็อย่างที่บอกไปว่าคือที่จอมเทียนเนี่ยคนน้อยมากเลยก็ต้องมีการเปลี่ยนสถานที่นิดนึงซึ่งตอนนี้เรายืนอยู่ที่หน้าห้างสินค้าไมช้อปปิ้งมอลล์นะครับ
ใช่ครับ
ต่อไปเราก็จะไปเดินบรรยากาศในการรับบริจาคของพวกเราเลยดีกว่าครับ
ตามมาครับ
ไปเลยดีกว่าครับ
ดีเจฟุกนอนสต็อป
<laughs>
อีก
She's all over my mind. My little diva, I'll put you under. Make your body surrender to mine. La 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 la. The way you and your body, oh you are so nice. La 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 la. I'll give you love, give my love every day.
My name is Joanna, Wanna, Wanna, na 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 na. And I wanna, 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 na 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 na.
The way you and your body, oh you are so nice. La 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 la. I'll give you love, give my love every day.
ดีเจฟุก Non Stop Mix.
What's up? Hey, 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 hey. Say hey, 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 hey. What's up? Hey, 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 hey. Say hey, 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 hey. What's up? Hey, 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 hey. Say hey, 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 hey. What's up?
พูดอะไร
พูดสิไอ้สัตว์เอ้ย มึงพูดสิ
พูดอะไรอะ
พูดอะไรก็ได้พูดมา
ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเราบริจาคที่เลียบชายหาดพัทยาครับแล้วก็ อากาศร้อนมากแต่ใจสู้ครับ
โอเคไปเลย let's go
เอาละครับตอนนี้เราก็ เดินรับบริจาคกันมาเกือบครึ่งหาดแล้วนะครับนู่นฮะ
เหรอครึ่งหาดเหรอ
ตั้งแต่
ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะ
นู่นแล้วนะครับตั้งแต่ไม้ช้อปปิ้งมอลล์
ตรงไหนครับพี่ Hem ตรงไหนครับ
ฮะ
ตรงไหนครับ
ไม้ช้อปปิ้งมอลล์ครับนู่นเลยฮะ
โอ้ยไกลมากเลยครับ
แล้วก็ ใช่ครับแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าเซ็นทรัลบีชแล้ว
เรือแบตจะหมดแล้วครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกคุณหน่อยก่อนดีกว่าเป็นท่านผู้นำ
แบตกูเหลือขีดเดียวแล้วครับ
ครับผมนะครับเดี๋ยวลองฟังที่คำที่ผมพูดกับ คนนะครับที่ไปขอนะครับ ก็สวัสดีนะครับพวกเราเป็นนักศึกษาจาก
ชาวโซเชียลแชม
โอเค <laughs> บอกรับผัว
ไม่ใช่ครับ การกุศลครับ
ครับผมโดยพวกเราจะมารับบริจาคนะครับพวกเราเป็นนักศึกษาจากวิทยาลัยในเขตกรุงเทพและชลบุรีนะครับ โดยพวกเราจากมหาวิทยาลัยต่างๆรวมตัวกันทำโครงการค่ายอาสานะครับโดยพวกเราจะไปช่วยเหลือ น้ องๆที่โรงเรียนวัดหนองน้ำเขียวนะครับ โดยเราจะไป ซ่อมแซมโรงเรียนให้กับน้องๆนะครับ คือถ้าใครสนใจนะครับร่วมจากพวกเราได้นะครับผมนะ
ติดต่อที่ไหนครับ
ติดต่อได้ผมนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0811559233 นะครับ
แฟนเพจ Facebook มีไหมครับ
แฟนเพจไม่ต้องครับเฟซบุ๊กมีนะครับสนิทนะครับผมนะฮะติดต่อได้นะครับผมเรื่องรับการบริจาคนะครับจีบก็ได้นะครับโอเค
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ
Eu já lavei o meu carro, regulei o som. Já tá tudo preparado, vem que o reggae é bom. Menina, fica à vontade, entre e faça a festa. Me liga mais tarde, vou adorar, vamos nessa.
ดีเจปุ๊กนอนส ต็อปมิก
Gata, me liga, mais tarde tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular até o sol raiar. Gata, me liga, mais tarde tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular, que hoje vai rolar o Gustavo Lima e você. Gustavo Lima e você. Gata, me liga, mas tá tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular até o sol raiar. Gata, me liga, mas tá tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular, que hoje vai rolar. Gustavo Lima e você. Se você me olhar, vou querer te pegar e depois namorar, curtição que hoje vai rolar.
นะครับเราก็เดินรับบริจาคมาตั้งแต่ประมาณเที่ยงแล้วนะตอนนี้เวลาก็เกือบ5 โมงเย็นแล้วนะครับก็คงจะ หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้นะฮะเอาเป็นว่าครั้งหน้าเนี่ยเราจะไปร่วมบริจาคนะฮะหรือว่าไปเดินรับบริจาคที่ไหนเนี่ย
ไหนติดตามได้ทาง Facebook นะครับผม
เฟซบุ๊กอะไรครับ
Facebook อะไร add friend เข้าไปหาเราก็ได้
ใช่ครับ
ไอ้ยี่แล้วเฟซมึงชื่ออะไรแล้ว
เฟซหนุ่ยสนิทนะครับผม NUISNIA หนุ่ยสนิทนะครับ
โอเคครับผม
www.facebook.com/hem.anon นะครับ วันนี้พวกเราสี่คนขอตัวลากันก่อนแล้ว สวัสดีครับ
And I wanna, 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 na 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 na. My name is so wanna, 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 na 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 na.